เอกเข้าวงมาอีกหนึ่งใบแล้วยกขึ้นมาใบนี้คาไปครับโอ้โห ฝากแชร์ไปก่อนครับ เบาอยู่ไหนครับ พี่การ ถอยถอยกล้องออกอีก เอาครับ ลูกนี้พี่เจมส์ครับจะขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาครับ แล้วขึ้นคุมโซนได้สวยครับใบนี้ครับ เอาครับเกมเป็นต่อครับ มีกำลังใจครับ ทางด้านของอาร์ตพิจิตรครับ ส่งทางด้านแซมเข้าไปตีสวนเลยครับตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดทุกคน ยกขึ้นมาใบนี้ครับโอ้โห ลายไม่ตรงครับ ดู slow motion ครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับลายไม่ตรงครับ แล้วแฟมจะซ้ำอีกหนึ่งลูกครับลูกนี้เข้าวงมาอีกหนึ่งใบแล้วยกขึ้นมาครับลูกนี้ใส่คาเลยครับ ใบแรกมันผิดไปครับใบที่สองก็ขอคาไว้ครับเป็นกำไรครับ ดูครับยกขึ้นมาครับใบนี้ครับคาเลยครับ ทางด้านอัสสัมชัญครับ ให้พี่เจมส์ครับขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับ พี่เอกบอกเปลี่ยนอย่างเดียวครับ ดูครับลูกนี้พี่เจมส์ครับจะขึ้นมาอยู่ตรงไหนครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับ โอ้โหไม่ถึงครับใบนี้ครับขาดครับ ต้องวางใหม่อีกหนึ่งลูกครับ แต้มตอนนี้นี่เกมได้ทั้งสองทีมครับ จะขึ้นวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับทางด้านพี่เจมส์แม่กองครับ วางโซนตรงไหนครับลูกนี้เข้าวงมาครับ ยกขึ้นมาครับ โอ้โหลูกนี้ยังไงครับเปลี่ยนหรือเปล่าครับ น่าจะเปลี่ยนครับใบนี้ครับ ยังไงครับโอ้โหยังไม่เปลี่ยนทุกคน เอายังไงครับ ลูกนี้ทางด้านของพี่เอกครับยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหอ้าปากครับเป็นยังไงอยู่ด้วยทุกคน เปลี่ยนหรือเปล่าครับไม่เปลี่ยนครับ ต้องตีเอาครับ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ลูกนี้พี่เอกเข้าวงมา ยกขึ้นมาใบนี้ครับตีโดนครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับใบนี้ครับ ดูครับพี่เอกบอกโดนไว้ก่อนครับ นี่ครับยกขึ้นมาครับ อาพิจิตรครับ จะทำอะไรครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาครับแล้วถึงหรือเปล่าครับ โอ้โห มุมนี้ครับยังไงครับ เปลี่ยนครับ เก็บหนึ่งแต้มไปครับ อาร์ตพิจิตรครับ พี่เอกไปที่วงครับจะตีหนึ่งลูกครับตีรับหนึ่งครับติดรับสองครับ ตีเกมตลอดครับ ลูกนี้พี่เอกเข้าวงมาอีกหนึ่งใบแล้วยกขึ้นมาใบนี้คาไปครับโอ้โห ทุกคนได้เปรียบเลยครับลูกนี้ครับคาไว้ครับยกขึ้นมาครับนี่ครับโอ้โหสลับสีครับ ทำยังไงครับทางด้านอาร์ตพิจิตรครับเหลืออีกสองใบในมือครับ ลูกนี้ครับ แฝงจะทำยังไงครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับโอ้โหยังไม่เปลี่ยนครับ ยังไม่เปลี่ยนด้วยครับยังเกมคาอยู่ครับ เหมือนจะเสียอยู่สองแต้มด้วยทุกคน นี่ครับ เหลืออีกคนละหนึ่งใบครับอาร์พิจิตรครับ จะส่งทางด้านแฟมเข้าไปตีเลยครับ ลูกนี้แฟมเข้าวงมา ยกขึ้นมาใบนี้ครับ เอาโห ตีโดนครับแต่ บุญมีแต่กำบังครับดูทุกคนกำบังยังไงครับยกขึ้นมาครับตีโดนครับแต่ดูครับเหลี่ยมลูกไปโดนกับเหลี่ยมเป้าพอดีครับ ทางด้านของอัสสัมชัญยังได้หนึ่งแต้มอยู่ครับเกมคาอยู่ครับ กดดันเลยครับลูกนี้ครับ นี่ครับ โอ้โหน่าจะเสียสองแต้มอยู่ด้วยครับ ตีไม่ได้มีทางเดียวที่จะรอดคือขึ้นพิงครับ นี่ครับ จะทำยังไงครับทางด้านของแฟรงค์ครับ ในสนามนี้น่าจะเสียอยู่สองแต้มครับ ไม่สามารถที่จะตีได้หรือเปล่าครับ ถ้าจะตีก็ต้องเน้นเผื่อติดครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับแล้วตีผิดครับ เอาครับก็จบไปครับในคู่นี้ครับ กับเป็นทางด้านของอัสสัมชัญทีมที่หนึ่งครับสามารถ เอาชนะทางด้านของอาร์พิจิตรทีมที่สามแบบบิดๆไปได้ครับด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อเก้า ครับ